ดีเกินคาดนะครับพี่ใช่ฮะก็มีคนมาเขียนในทวิตเตอร์แล้วก็ร่วม
อืม
อา
สนุกไปกับเราครับ
อา
อืม
ยากไหมอะกับการเล่นแบบว่าต้องเข้าจากกับผู้หญิงอะไรเงี้ยวาวาอะไรอย่างเงี้ย
ยาก กับผู้หญิงอะไม่ยากพี่แต่ด้วย
เออแต่กับ
พี่วาวาเขาเหมือนกับรุ่นใหญ่กว่าเราประสบการณ์เขาหนากว่าเราอะไรแบบนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากตอนแรกๆเราจะเก่งครับ
เออใช่ เออ
ก็จะยิ่งเก่งก็ยิ่งเล่นไม่ดีอะไรแบบนี้ฮะแต่ตอนหลังเราก็ได้คำแนะนำจากทั้งพี่ปีเตอร์แล้วก็พี่วาวามาด้วยครับบวกกับเรื่องนี้
อา
character ผม
อืม
ไม่เหมือนกับผมเลยอ่ะไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมเคยรับมาก่อนแบบนี้ฮะ
เออ เออ
ก็ค่อนข้างยากครับ
มีต้องมีแต่งเอฟเฟกต์อ้วนขนาดนั้นด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับ
<chuckles> เออเป็นไงใช้เวลาแต่งนานไหมกว่าจะออกมาอย่างงั้น
โอ้ น่าจะประมาณ3 ชั่วโมงได้ครับ2-3 ชั่วโมงหล่อตัวนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมง
แล้วมันถ่ายตอนหน้าร้อนป่ะ
หน้าร้อนพี่
เออ
ร้อนมากฮะ
เออ
แล้วจริงๆมันไม่ใช่มีแค่เป็นเหมือนกับซิลิโคนนะครับเรามี พันผ้าขนหนูเข้าไปอีก
อา
ก็ยิ่งร้อนเลยฮะ
เออ
อ่ะแล้วแต่ว่าสภาพอากาศคือมันต้องกลางสนามฟุตบอลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีผลต่ออะไรเราไหมพอเอฟเฟกต์เอาออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โหสบายครับโล่ง <laughs> มีบ้างครับจริงผมเป็นคนแพ้เอฟเฟกต์ฮะมันก็จะขึ้นผื่นมีอะไรบ้างครับ
จริงๆมันมีคันไหม อ่า อืมแต่ก็ผ่านพ้นมาด้วยดี
ผ่านพ้นไปได้ครับ
จริงๆมันเป็นวายหรือมันไม่ใช่วาย
ในเรื่องอ่ะมีคู่วาย1คู่แต่ต้องให้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นคู่ไหนครับ
อา อา แต่คู่ของเราคือไม่วายเลยเราไม่วายแน่เรื่องนี้
เอาผมไม่วายฮะ ต้องให้ติดตามดีกว่า
เออ
แต่
เออ
ไม่วายฮะ
แต่เมื่อกี้บอกว่าการทำงานกับวาวายากมาก
ไม่ยากครับแต่ด้วยเราเก่งพี่เขาตอนแรก
เออ
แต่ตอนหลังๆมาเราก็เริ่มสนิทกับเขาเราก็เล่นได้ครับ
ๆอา เป็นไงสนิทกันแบบไหนมันยังไงถึงแบบว่าเฮ้ยจะละลายพฤติกรรมมาสนิทกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเวิร์กช็อปฮะแล้วก็ผ่านช่วงแรกไปได้มีการนั่งคุยกันเลยเนี่ย
อา
ก็ทำให้แบบละลายพฤติกรรมไปได้
อา
ระหว่างพี่วาวากับพี่ปีเตอร์ไหนยากกว่ากัน
เออ จริงๆไม่ได้ยากทั้งคู่เลยนะคือด้วยพี่เขาสองคน friendly มากๆครับเราก็เลยทำงานกับเขาง่าย
อืม
อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งทำไมตัดสินใจมีสังกัด
เออ
พี่ขอย้อนถามกลับไป
อ่า
เออก็ย้อนกลับ
หน่อย
ครับผมก็
วันนั้นพี่อาจจะไม่ได้ถามเพราะฝนอาจจะถามไปหมดแล้ว
<chuckles>
<laughs> จริงๆก็อยากหาเขาเรียกอะไรนะครับเหมือนกับหาความท้าทายใหม่ๆในสายอาชีพนี้ครับแล้วเราก็เห็นบริษัทแกรมมี่
อืม
เป็นอันดับแรกเลยก็เลยเข้าครับต้องขอบคุณพี่ถามากครับ
อา อา
อืมจริงๆเข้าไปคุยมันเป็นซีรีส์แบบไหนที่เราจะอยากเล่น
แล้ว เออเรามีเงื่อนไขอะไรแบบไหน
ที่คุยกับพี่ถา
โอ้มีหลายอย่างมากครับที่คุยไปว่าแผนของบริษัทไปในทิศทางไหน
อา
แนวทางไหนจริงๆเราก็ค่อนข้างโอเคกับเขาทุกแนวเลย
อา
เออ
เรามีเงื่อนไขส่วนตัวของเรามีเงื่อนไขของเราไหมว่าเออเราอยากได้อะไรแบบไหน
มีพูดคุยครับมีพูดคุยว่าเราชอบอะไรการร้องเพลงได้ไหมชอบเพลงแนวไหนซีรีส์อยากเป็นประมาณไหนในอนาคตภาพลักษณ์อยากเป็นยังไงอะไรแบบนี้
อา อา อา
อืมแต่อย่างด้วยค่ายของ GMMTV เขาเป็นวาย
ครับพี่
แล้วพอเพิร์ธไปเซ็นอะไรคนรู้สึกว่าหรือเพิร์ธจะกลับมาเส้นทางนี้
ก็ไม่แน่ครับต้องแบบ อาจจะต้องรอดูแบบเนื้อเรื่องด้วยหรือว่าเกี่ยวกับผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เขาอยากให้เราเป็นยังไง
อืม
เออถ้ากลับไปใส่ชุดมหาลัยเราไหวไหม
ชุดมหาลัยได้อยู่ฮะตรงยุคฮะตรงปี
เออ <laughs>
สมัยก่อนนั้นตอนใส่ชุดมหาลัยมัธยมฮะ
ขาสั้นอยู่
ขาสั้นอยู่
เราตั้งอยู่เออ
เออแสดงว่าเราก็ไม่เกี่ยงว่าจะเล่นบทไหนก็ได้ยังไง
ครับ ประมาณนั้นครับได้หมด
แต่พอคนเรียกร้องอยากให้เรากลับมาเล่นวายเพิร์ธมองยังไงนะวันนี้
จริงๆก็ ผมมันไม่ได้ติดเลยครับเพราะว่า อย่างแรกที่เราดูก่อนเลยคือจะเป็นเกี่ยวกับตัวบทว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจไหมอะไรแบบนี้ฮะเราไม่ได้ติดว่าเราต้องเล่นกับชายชายแล้วเราจะติดไหมอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
อืมแต่ก็คือเราจะได้เริ่มเล่นเมื่อไหร่ของเรา
ของผมน่าจะ line up ปีหน้าครับถ้าแบบมาแบบมาเลยอะไร
เออ อันนี้ถามได้ไหมว่าเซ็นกี่ปี
เซ็น5 ปีครับ
เอา5 ปียาวมาก
อืม
ครับผม
ทำไมตัดสินใจถึง5 ปีตัวหลายคนว่า5 ปีมันยาวไปเดี๋ยวนี้
ผมว่าไม่ยาวไปนะด้วยระยะเวลาแล้วก็เราเชื่อใจบริษัทเลย
อืม
แต่ด้วยอายุเพิร์ธก็ไม่น่าจะยาวเพราะ5 ปีรวมไปก็ประมาณ26บาทหรือ 26
25 26 ครับใช่ประมาณ
อ่า
แต่หลายคนมองว่าเหมือนเพิร์ธเข้าวงการมานานคนก็เลยตกใจว่าเซ็นยาวเนอะ
ครับ จริงๆเข้ามาตั้งแต่16นะ16 17
เออ
อ่า
ใช่
เออจริงๆนะวันนี้บทที่เราอยากเล่นเราอยากเล่นเป็นแบบไหน
เยอะครับจริงๆอยากหาความท้าทายใหม่ๆหมดเลย
อืม
จริงๆได้ที่ทุกบทเข้ามาจริงๆก็ชอบหมดเลยครับ
อืม แสดงว่าทุกอย่างที่ก่อนหน้านี้มาทั้งวงดนตรีทั้งอะไรก็คือพักไว้หมดแล้วก็คือตอนนี้เป็นนักแสดงของ GMMTV
เป็น คืออย่างเดียว
ก็จริงๆร้องเพลงก็ชอบฮะก็อยากที่จะร้องอะไร
อ่า
ตอนที่
เราชอบหลายอย่างเลยเว้ย
หลายอย่างมาก <laughs> เออ
ตอนคุยกับผู้ใหญ่ที่แบบตอนมาเสร็จเนี่ยได้คุยกับเขาไหมว่าเออเราอยากทำเพลงด้วย
ครับ มีคุยครับ ว่าแบบอยากทำเพลงด้วยอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
งั้นแสดงว่าก็อยู่ในเงื่อนไขที่เราเข้าสัญญาเข้าสังกัด
ใช่ใช่
ก็แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะ
มีสิทธิ์เนาะมีสิทธิ์
มีซิงเกิลมีเพลงแหละ
อาจจะนะฮะให้รอติดตามดีกว่า
อาจจะ
อ่า
ครับผม
เออ
พอได้มาทำงานที่มีสังกัดมีค่ายจริงๆแล้วมัน
มันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
แตกต่างกันไหมเออ
จริงๆแทบไม่ต้องปรับตัวเลยอะด้วย พี่ๆในค่ายครับน่ารักมากๆเหมือนกับต้อนเหมือนกับ
ต้อนรับ
ปรับตัวกันง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับคุยกันง่ายแบบนี้ฮะก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดไม่ต้องรู้สึกว่าปรับตัวอะไรเลย
โอเพน ก็คือเคยเจอกันตามงานอยู่แล้ว
ครับผมแล้วก็แถมแบบการทำงานก็เข้าล็อกกันภายในเดือนเดียวก็แป๊บเดียวก็ได้เลย
ปรับตัวเร็วกันเลยเหรอ
ใช่ครับเร็วมาก
เออ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราจะมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างเพิร์ธเพราะเห็นบอกเพิร์ธบอกว่ามี line up ปีหน้าหมดเลย
ปีนี้ก็จะมี My Code ฮะที่บอกไปแล้วก็อาจจะมีเพลงมาบ้างรายการอะไรแบบนี้ครับ
อ่า หลักๆคือจะเป็นอย่างนี้ไปก่อน
ประมาณนี้ไปก่อน
แต่ line up งานแสดงกับทางGMMTV นี่คือเป็นปีหน้าหมดเลย
น่าจะเป็นปีหน้าครับ
โอเค
ขอบคุณมากพี่
ค่ะ
แซม
เอา